Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปรางวลัยจันแดงนะคะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ มาจากโรงเรียนชุมชนบ้านบุคกน้อยนะคะ ความใฝ่ฝันของหนูก็คือการได้เป็นคุณครูกับการเป็นนักแสดงค่ะ การเป็นนักแสดงนะคะเป็นได้ง่ายนะคะ แต่ว่าการที่เราจะเป็นนักแสดงที่ดีนั้นเป็นได้ยากค่ะ หนูมีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาเรียนการแสดงที่สถาบันแห่งนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500